ที่ต้องบอกไม่ให้ใครครอบงำคืออะไร คือพวกพรรคการเมืองพวกนี้มันสิมาขีดตัวเฮา กฎหมายเขาป้องกันไว้ไม่ให้นักการเมืองคนไหนมาโกหกประชาชน มาโกหกหาเสียงมาหลอกหาเสียงมาขีดตัวซุ่มเฮาให้เฮากาให้พอเข้าไปแล้วไปทำแบบอื่นนี่กรณีเพื่อไทยนี่คือกรณีแบบนี้มาขี่ตัวเฮา เว้าแต่แนวดีๆเว้าแต่แนวมวลๆเว้าแต่แนวคักถือใจพอซุ่มเฮากาให้พอเข้าไปแม่งทำเรื่องอื่น ไอ้เรื่องที่หาเสียงไว้ที่พวกเราอยากได้แม่งไม่ทำให้สักข้อ ทีนี้นะพี่น้องครับ ผมจึงมาขออนุญาตอธิบายให้ไทยอีสานบ้านเฮาฟังอีกรอบนึง นะครับว่าทำไม กฎหมายรัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ยเขาถึงห้ามว่าไม่ให้ใครไปครอบงำ พรรคการเมืองพี่น้องครับ คำว่าครอบงำเนี่ยมันแปลว่าอย่างพี่น้องคำว่าครอบงำเนี่ยหมายความว่า มีอำนาจเหนือกว่าการเมืองมีอำนาจเหนือกว่าพรรคนะครับอาจจะเป็นคนคนเดียวหรือบริษัทเดียวหรืออย่างอันเดียวองค์กรเดียวอาจจะเป็นองค์กรจากต่างชาติก็ได้หรือต่างประเทศก็ได้ นะครับมาครอบงำพรรคการเมือง แล้วก็สามารถสั่ง ให้พรรคการเมืองทำอะไรก็ได้ นะครับพรรคการเมืองก็จะเฮ็ดตามที่ซุมนี้สั่งคนมาครอบงำ นะครับ คนมาครอบงำที่นี่เฮามาเบิ่งกันว่าคันเขาครอบงำแล้วมันสิเป็นจังมันสิมีปัญหาอย่างบ่มันสิเสียหายอย่างบ่อย่างที่เขาเว้านี่ละพี่น้องครับอ่ะเว้ากันตรงมาตรงไปเนี่ยก็อย่างที่เขาบอกว่ามีคนกล่าวหาว่าท่านทักษิณเนี่ยเพิ่นครอบงำพรรคเพื่อไทย นะครับผมขออนุญาตอธิบายให้เข้าใจว่าเป็นหยังเขาจังร้องเรียนว่าบ่ให้ท่านทักษิณเนี่ยไปครอบงำคุณอะไรดีขอบคุณครับขอบคุณครับ นะครับว่าเฮามาฟังเฮามาเบิ่งกันเด้อพี่น้องไทยอีสานบ้านเฮาว่าว่าที่เขาบอกว่าบ่ให้ท่านทักษิณครอบงำพรรคเพื่อไทยน่ะเพราะอะไรเพราะอีหยัง นะครับ กาต้องบอกว่าพี่น้องครับในกระบวนการระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันจะต้องมีปกติเด้อพี่น้องเด้อปกติเนี่ยมันจะต้องมีแค่สองส่วนครับพี่น้องครับก็คือหนึ่งก็คือประชาชนหมู่เฮาเจ้าข่อยในพี่น้องสู่คนพวกเฮาในทุกภาคนะครับนะครับเฮาคือประชาชน ส่วนที่สองก็คือนักการเมืองกับพรรคการเมืองพี่น้องครับเห็นบ่ประชาชนก็ได้แก่คนไทยสู่คนล่ะพวกเฮาเป็นคนเท่าเทียมกันกาได้ผู้ละหนึ่งเทื่อนะครับมีสิทธิ์เท่ากันทุกท่านคนละหนึ่งแกลกกาได้นะครับมือเลือกตั้งเฮาก็ถือบัตรไผไปมั่นบัตรไผบัตรมั่นไปเฮาก็กาได้ผู้ละผู้ละเบอร์ผู้ละใบว่าเถอะโอ้ยสองใบใบหนึ่งกาคนใบหนึ่งกาพรรคเนาะสมัยนี้เนาะพี่น้องนะครับ กับอันกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มภาคการเมืองภาคการเมืองก็คือสสผู้สมัครสสนักการเมืองแล้วก็พรรคที่เขาสังกัดพี่น้องครับเห็นบ่ครับ อุดมการณ์ระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเฮาต้องการให้ เราต้องการให้นักการเมืองนี่มาพูดกับประชาชนพี่น้องครับนักการเมืองแต่ละพรรคมันก็มีหลายพรรคหลายฝ่ายเนาะแต่ละคนนี่เขาก็สิมาเว้ากับซุ่มเฮานะครับผมจะเฮ็ดอันนั้นผมจะพัฒนาตรงนี้มองนี้มีปัญหาผมอยากแก้ไขผมอยากพัฒนาเปลี่ยนแปลงอิหยังไปก็ว่ากันไปแต่ละพรรคเขาก็มีอุดมการณ์มีเป้าหมายของไผของมันพี่น้องครับเห็นบ่อย่างที่ผ่านมาเป็นยังไงครับพรรคก้าวไกลเขาก็บอกว่าผมก็จะให้คนแก่เดือนละ สามพัน บาท ผมจะโอ้โหผมจะให้ถ่ายหนังโป๊เสรีให้ฟรีเซ็กให้ sex toy ขายได้ทั่วไปเห็นบ่ล่ะหรือว่าจังไหนแน่พรรคเพื่อไทยก็บอกว่าข้าพเจ้าจะปราบยาเสพติดเพื่อไทยมายาเสพติดตายเรียบอ้าวรถไฟฟ้าต้องยี่สิบบาทตลอดสายเห็นบ่ครับพี่น้องครับเราก็ว่าไปแล้วท่านเศรษฐาเหนือกว่านั้นผมให้หัวละหมื่นทุกคนห้าสิบล้านท่านผมให้หัวละหมื่นว่าไปพรรคเพื่อไทยก็ว่าไปสิบเก้าข้อภูมิใจไทยก็มากัญชากัญชาว่ากันไปพรรคไหนก็ว่ากันไปว่าเถาะนะครับ ปรากฏว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามระบอบประชาธิปไตยคืออะไรครับ พวกเฮาคนไทยเฮาก็ฟังเอาเฮามักของผู้ใดเฮาก็ไปติ๊กเนาะเฮามักเออกูเบิ่งฟังแล้วคือ
พ่ออีกกี่นาทีกว่าจะเสร็จเหนื่อยนะ
ครับ โอ้ยใจเย็นใจเย็นให้มันค่ำก่อนหมอเฟรมแกเดี๋ยวให้หมอเฟรมกลับไปอยู่เวรก่อนเดี๋ยวจุดประทัดเดี๋ยวหมอเฟรมโวยวายว่าเสียงดัง นี่หมอเฟรมกำลังจะไปแล้ว นะครับ นะครับอ่ะที่นี่เนาะเอาคุณหนุ่ยถามว่าอดีตท่านทักษิณมาจากการเลือกตั้งมาครับมาครับผมยังผมยังไม่ได้บอกว่าผู้ใดบ่ได้มาจากการเลือกตั้งเด้อ นะครับทุกคนนะมาจากการเลือกตั้งครับเพราะนักการเมืองเขาจะเอานโยบายมาเว่าให้เราฟังพี่น้องครับนะครับนักการเมืองเขาจะบอกผมนโยบายนั้นนโยบายนี้อย่างที่ยกตัวอย่างมานี่แหละเพื่อไทยเสนออย่างนี้ก้าวไกลเสนออย่างนี้นะครับภูมิใจไทยพลังประชารัฐคนนั้นคนนี้เสนอมาว่าเถาะพี่น้องครับพวกเฮาคนไทยเฮาก็ไปกาให้นะครับอันนี้มองแบบ แบบอุดมคติสุดๆนะนี่ไม่เกี่ยวกับวิธีการโน้มน้าวอย่างอื่นนะไม่มีการซื้อเสียงไม่มีอะไรทั้งนั้นฟังแค่ตามอุดมการณ์ประชาธิปไตยนะ ประชาชนมักนโยบายของผู้ใดเฮาก็กาให้ ผู้ใดได้เสียงหลายที่สุดก็ไปตั้งเป็นรัฐบาลเหมือนบอกครับพี่น้อง ไปตั้งเป็นรัฐบาล เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อตั้งรัฐบาลน่ะ สิ่งสำคัญที่ต้องเกิดขึ้นคือพรรคที่ได้เป็นรัฐบาลน่ะเขาจะต้องเอานโยบายที่มาพูดกับประชาชนคนไทยเนี่ยไปทำ เห็นบ่เฮ็ดได้หลายเฮ็ดได้หน่อยบ่ได้ว่ากันแต่มึงต้องทำตามที่มึงพูด นะครับแล้วรัฐธรรมนูญหกสิบนี่มันบังคับด้วยนะว่ามึงจะต้องทำตามที่มึงพูดเท่านั้นนะมึงบ่ได้เว้าเนี่ยอย่าไปเฮ็ดเด้ นะ นะครับเขาก็จะเฮ็ดจังซี่พี่น้องครับพรรคใดหาเสียงไว้นะครับเก่าไปก็ต้องไปเฮ็ดตามที่หาเสียงพี่น้องครับนะครับ ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้เฮาที่เฮากาเข้าไปเนี่ยเฮาก็หวังใจนะครับผมก็มั่นใจว่ายังพรรคเพื่อไทยเนี่ยพี่น้องครับ เฮาก็หวังใจว่าพรรคเพื่อไทยเข้าไปคนอีสานบ้านเฮาหลายคนสิบล้านเสียงเนี่ยผมว่าห่วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คนอีสานนั่นแหละสิบล้านเสียงที่กายพรรคเพื่อไทยอ่ะนะ น่าจะมีไม่น้อยเหมือนกันที่หวังใจว่าพรรคเพื่อไทยมายาเสพติดต้องหมดไป เห็นบ่เฮาก็หวังใจว่ายาเสพติดต้องเบิดไปเฮาหวังว่าจะได้เงินหมื่นอันนี้ก็บอกตรงๆเนาะ นะเรื่องนี้เรื่องนั่นเรื่องต่างๆเขาก็หวังใจว่าเขาจะเฮ็ดให้นะครับ ปัญหาที่ต้องมีการกำหนดกฎหมายว่าอย่าให้ใครมาครอบงำพรรคการเมืองได้คืออะไรครับ คือปัญหาของพรรคการเมืองเนี่ยตอนหาเสียงเนี่ยว่าแต่แนวดีๆให้เขาฟังพี่น้องครับโอ้ยผมเฮ็ดอันนั้นเห็นนี่มีแต่แนวดีๆมีแต่แนวเจริญมีแต่แนวได้ประโยชน์ ปรากฏว่าพ่อได้เข้าไปเป็นรัฐบาลพ่อได้ไปเป็นใหญ่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีได้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงนั่นกระทรวงนี้นะปรากฏว่ามันไม่ทำปัญหา <laughs> มันบ่เฮ็ดพี่น้องครับ มันมีฝ่ายที่สามที่โผล่มาที่ไม่ได้อยู่ในกลไกประชาธิปไตยกลไกประชาธิปไตยมีประชาชนคนไทยกับนักการเมืองกับพรรคการเมืองปรากฏพอเลือกตั้งเสร็จมันมีคนที่สามโผล่ขึ้นมาไม่รู้มันมาตอนไหน นะครับเขาเรียกว่ากลุ่มทุนเขาเรียกว่านายทุนผู้มีอิทธิพลทางการเมือง คนพวกนี้เขาอาจจะเป็นคนที่บริจาคเงินให้พรรคการเมืองหรือเขาอาจจะมีชื่อเสียงมีอะไรต่างๆที่มีบุญคุณต่อพวกสสทั้งหลายในพรรคการเมือง ซุ่มพรรคการเมืองซุ่มนักการเมืองซุ่มนี้ต้องเกรงใจก็ต้องทำตามที่เขาสั่งไป นะครับเห็นไหมครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วพวกนายทุนพวกกลุ่มทุนพวกนี้สิ่งที่มันให้เฮ็ดมันก็คงไม่ได้เฮ็ดว่าได้เฮ็ดพรรคการเมืองเฮ็ดเพื่อเป็นประโยชน์ของซุ่มเฮาหรอกมั้ง มันคงบ่มีนายทุนผู้ใดยอมบริจาคเงินให้พรรคการเมืองเพื่อให้พรรคการเมืองไปพัฒนาดูแลคนจนมั้งไปดูแลกลุ่มเปราะบางไหมไปดูแลผู้เฒ่าผู้แก่เหรอไม่ นายทุนมันก็เอาเงินให้เพราะกูต้องการให้มึงไปหาเงินไง นี่ไงครับพี่น้องคือปัญหา สิ่งที่ปรากฏมาคือพ่อชนะเลือกตั้งเขาต้องออกกฎหมายตัวนี้ไว้คือเพื่อให้พรรคการเมืองหลังจากชนะเลือกตั้งแล้วคุณต้องทำตามที่คุณพูดกับประชาชนไว้ และต้องไม่ไปทำอย่างอื่นที่ไปรวมหัวกับคนอื่นพี่น้องครับ นี่คือทีมาพี่น้องครับเพราะฉะนั้นนี่ต้องอธิบายว่าที่คุณหนุ่มถามผมเมื่อกี้เนี่ยว่าท่านทักษิณมาจากการเลือกตั้งไหมก็มาจากการเลือกตั้งผมไม่ได้ว่าว่ามาจากเลือกตั้งเด้คุณเศรษฐาก็มาจากการเลือกตั้งคุณอุ๊งอิ๊งก็มาจากการเลือกตั้งครับ คุณพิชัยนริพพันธ์คุณกิติรัตน์นรนองคุณณัฐวุฒิใสเกื้อคนพวกนี้อยู่ในพรรคเพื่อไทยที่มาได้ด้วยการเลือกตั้งผมไม่ได้ว่าเขาไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเด้ แต่ปัญหาก็คือถ้าพี่น้องไปศึกษาดูเมื่อยี่เมื่อ เดือนพฤษภาหกหกที่ผ่านมานะพรรคเพื่อไทยนะเสนอนโยบายอยู่สิบเก้าข้อนะครับมีแตำบักหลายอันมีแต่แนวดีๆประเสริฐเลิศรู้ทั้งหมดดีกับคนไทยนะครับตั้งแต่ค่าไฟถึกค่าน้ำมันถึกค่ารถเมล์ฟรีค่านั่นค่านี่โอ้ยฟรีเมดฮอดแจกเงินบุรหมื่นครับพี่น้องครับ แต่ปรากฏว่าพอได้ขึ้นมาเป็นใหญ่เป็นไงครับสิ่งที่พรรคเพื่อไทยจะทำคืออะไรครับคือให้ต่างชาติเช่าที่ได้เก้าสิบเก้าปี ตรงนี้ไม่มีสักข้อในสิบเก้าข้อนะพี่น้องมันไม่ได้อยู่ในสิบเก้าข้อที่หาเสียงไว้ นี่ไง ที่ว่าต้องไม่ให้ใครครอบงำเราไม่รู้หรอกว่าใครครอบงำแล้วใครได้ประโยชน์อะไรแต่ถ้าให้เช่าที่ได้เก้าสิบเก้าปีกับมันก็มีค่ากับที่อังกฤษไปยึดเอาเกาะฮ่องกงของจีนประเทศไทยได้เสียดินแดนไป มันก็น่าจะมีนายทุนที่อยากขายที่ขายทางอยากอิหยังก็ว่าไปเนาะนะครับกลุ่มจีนเทาคงสิมาซื้อเอาเขาใหญ่เมดกระบี่แหละครับเกาะภูเก็ตเนี่ยจีนเทามาซื้อเอาเมดเลยก็ได้ เห็นไหมครับมันเป็นอย่างนี้ ที่เขาต้องบอกไม่ให้ครอบงำคืออะไรคือถ้าตอนเลือกตั้งพฤษภาหกหกนะถ้าคุณเศรษฐาไปบอกว่าถ้าผมได้เป็นนายกรัฐมนตรีผมจะให้เช่าที่ในเก้าสิบเก้าปีบอกเลยไม่มีหมาตัวไหนกายให้มึงแน่นอน นะครับ เพราะฉะนั้นการที่ท่านไม่ได้หาเสียงไว้แล้วไปทำน่ะนี่คือการโกหกนี่คือผิดรัฐธรรมนูญ นะครับ นี่คือปัญหาว่าอย่าให้ใครมาครอบงำพรรคการเมือง นะครับ พรรคเพื่อไทยตอนหาเสียงไม่มีข้อไหนที่บอกว่าจะทำ Entertainment Complex ผมจะทำคาสิโนเสรี พี่น้องครับไม่มีพรรคเพื่อไทยไม่เคยพูดถึงคาสิโนเสรี ตอนนี้ เป็นยังไงครับพรรคเพื่อไทยสิเฮ็ดบ่อนคาสิโนแปดแห่งทั่วประเทศขอนแก่นบ้านเฮาก็เต็มภูเก็ตมองหนึ่ง อยู่ไสอีกอยู่ภูเก็ตอยู่เชียงใหม่อยู่ขอนแก่นอยู่โคราชคุณน่ะหัวเมืองใหญ่ปากไว้เมิดครับพี่น้องครับเห็นไหม ถ้าคุณพูดกับเราตั้งแต่พฤษภาหกบอกว่าถ้าผมได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะถ้าอุ๊งอิ๊งได้เป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อไหร่จะทำบ่อนเสรีรับรองว่ามีหมาตัวใดกายสูนี่ไงพอได้เป็นใหญ่แล้วเสือกไปทำสิ่งที่ไม่ได้พูด เห็นไหมครับ ซ้ำร้ายกว่านั้นพี่น้องคนอีสานบ้านเฮาต้องเข้าใจนะ มีคนบอกว่าถ้าทำคาสิโนถ้าทำ Entertainment Complex แล้วจะได้ประโยชน์กับประเทศไทยผมจะบอกให้ครับมันไม่ได้ประโยชน์อีหยังครับพี่น้องครับต้องบอกอย่างนี้ครับ บ่อนเสรีคาสิโนเสรี Entertainment Complex อิหยังกระซังที่เขาอยากตั้งชื่อให้มันม่วนน่ะ เงื่อนไขของเขาคืออย่างครับพี่น้องครับเขาบอกว่าเขาจะเสียค่าสัมปทานทำคาสิโนให้ประเทศไทยที่ละ หนึ่งพัน ล้าน พี่น้องครับ แต่จากข้อมูลที่เขาศึกษามาเขาพบว่าบ่อนแต่ละบ่อนเนี่ย นะครับมันจะหาได้มีเงินหมุนมันอยู่ที่ปีละหนึ่งล้านล้าน นั่นไง ที่เราไม่เห็นด้วยที่ต้องไปทำนี่คือ เอาบ่อนมามอมเมาเอาแต่คนไทยเฮาเนี่ยผีพนันทั้งหลายก็สิพากันไปเล่นปรากฏว่า เก็บค่าเก็บค่าบ่อนได้หนึ่งล้านแม่งให้พวกเรา หนึ่งพัน บาทหนึ่งล้านกับ หนึ่งพัน บาทขณะที่พวกเทศเฮาเนี่ยบอบช้ำคนเสียการพนันมันสิไปใส่มันก็เอาไปปล้นคาข้างนอกกันตัวมันก็เข้าไปเล่นแก้ตัวมันแก้มือตัวพี่น้องครับนี่นะพี่น้องคนอีสานครับต้องเข้าใจนะครับถ้าสมมุติว่าพรรคเพื่อไทยทำคาสิโนได้กำไรหนึ่งล้านล้านเอามาให้ประเทศไทยหนึ่งล้านล้านแล้วพรรคเพื่อไทยเก็บไว้เอง หนึ่งพัน น่ะสาธุเฮ็ดรถ นะกูก็ไม่ได้สนใจละพวกเขาคนไทยต่อไปมาต้องทำมาหากินนี่ยังให้ผีพนันพวกนี้หาเงินเลี้ยงเราแต่ละบอลเก็บมาหนึ่งล้านล้านแจกพวกเขาเขาจะได้เงินเดือนจากบ่อนพวกนี้คนไทยทุกคนจะได้เงินเดือนขั้นต่ำก็น่าจะประมาณเดือนละสามหมื่นทุกคน แค่เก็บจากบ่อน แต่นี่สิ่งที่เพื่อไทยทำคือให้เศษสตังค์กับเราแล้วพวกมันไปแบ่งกันสสพรรคเพื่อไทยเหมือนพรรคสุมิพันธ์หนึ่งร้อยคนสู้สิเอาไปให้ยังปีละล้านล้าน นี่ไงมันไม่ยุติธรรม นะ ยังไงก็ตามมันทำไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่านี่คือการครอบงำเพราะการทำนโยบายบ่อนคาสิโนมันไม่ได้หาเสียงไว้ นะถ้าพรรคเพื่อไทยหาเสียงไปบอกว่าผมสิเฮ็ดบอลเฮ็ดบอลน่ะจบข่าวสู่แพ้คักเก้าไก่มุนกูนี่อีกจะบอกให้นี่ไงพวกเองไม่จริงใจเนี่ยเรื่องที่จะทำไม่พูดเรื่องที่พูดเสือกไม่ทำ เช่นอะไรครับเช่นพรรคเพื่อไทยบอกว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยมีรูปโปสเตอร์เท่ๆเลยเพื่อไทยมายาเสพติดต้องหมดไป ผู้เฒ่าผู้แก่มากมายพี่น้องครับผู้เฒ่าผู้แก่ตามมันนอกมันหน้าพี่น้องเขาเห็นข่าวบ่ผู้เฒ่าถือล้านขาถือลูกขา มีคลิปปรากฏออกมานี่เด็กน้อยนางหนึ่งผู้ยิ่งกอดน้องห้องไห้ ข้างบ้านหน้าไส้เมายาทุบกำแพงอีนางนี่ห้องไห้เมื่อไหร่มันจะมาฆ่ากูเมื่อไหร่มันจะมาฆ่ากูกับลูกเห็นไหมพี่น้องครับนี่ภาพแบบนี้มันยังมีอยู่เต็มประเทศไทยเรื่องแบบนี้ยังมีอยู่ทั่วไปขี่เมา เมายาบ้าคลั่งขึ้นมาฆ่าเด็กน้อยฆ่าผู้เฒ่าฆ่าพ่อฆ่าแม่มีอยู่ทั่วไป พรรคเพื่อไทยบอกว่าเพื่อไทยมายาเสพติดต้องหมดไป คนไทยคนอีสานลูกหลานพวกเฮามากมายคนอ่อนแอผู้เฒ่าผู้แก่ ต่างหวัง ผู้เฒ่าผู้แก่เฮาหวังมากมายว่าโอ้ยผมเคยไปนั่งคุยกับผู้เฒ่าผู้น่ะอยู่นครนายกอยู่หลายหม่องผมก็ถามเพิ่นว่า เป็น จะเลือกผู้ใดครับคุณยายจะเลือกใครครับคุณยายเขาก็บอกว่ายายน่ะ เลือกใครก็ได้ ขอให้มาปราบยาเสพติด ผู้เฒ่าผู้แก่มีแต่ผู้ว่าแบบนี้ครับเป็นยังซี่อีหลี แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับพ่อเฮากาให้สิ่งที่เพื่อไทยเข้าไปคือหมอชลน่านบอกว่าค้ายาบ้าสิบเม็ดไม่ผิด <laughs> นะครับค้ายาบ้าสิบเม็ดไม่ผิดนอกจากมึงยังไม่ปราบแล้วเนี่ยมึงยังให้เขาค้าได้อย่างเสรีภาพ เห็นไหมครับ ถือซุ้มเฮาดามุนมี่เหมือนประเทศลดลงมาเหลือห้าเม็ดสรุปว่าตอนนี้เพื่อไทยไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับยาเสพติดเลยสักนิด พวกที่เมายาฆ่าเด็กฆ่าผู้หญิงฆ่าคนแก่มันก็ยังไล่ฆ่ากันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยไม่มีใครทำอะไรเลยเห็นไหมพวกมึงก็สนใจแต่แจกเงินหมื่นเงินหมื่นนี่ไง นี่ครับพี่น้องครับ นี่คือความสำคัญว่าทำไมกฎหมายรัฐธรรมนูญถึงบอกว่าอย่าให้ใครมาครอบงำเป้าหมายนะเขาไม่ได้สนใจหรอกว่าบ่ให้ท่านทักษิณครอบงำบ่ให้เนวินครอบงำบ่ให้ลุงป้อมครอบงำบ่ให้ผู้นั้นผู้นี้ครอบงำเขาไม่ได้สนใจถ้ามาชี้นำมาชี้แนะนโยบายดีๆให้นะทำไป แต่ปัญหาเนี่ยที่ต้องบอกไม่ให้ใครครอบงำคืออะไรคือพวกพรรคการเมืองพวกนี้มันสิมาขีดตัวเฮา กฎหมายเขาป้องกันไว้ไม่ให้นักการเมืองคนไหนมาโกหกประชาชน มาโกหกหาเสียงมาหลอกหาเสียงมาขีดตัวซุ่มเฮาให้เฮากาให้พอเข้าไปแล้วไปทำแบบอื่นนี่กรณีเพื่อไทยนี่คือกรณีแบบนี้มาขีดตัวเฮา เว้าแต่แนวดีๆเว้าแต่แนวมวลๆเว้าแต่แนวคักถือใจพอซุ่มเฮากาให้พอเข้าไปแม่งทำเรื่องอื่น ไอ้เรื่องที่หาเสียงไว้ที่พวกเราอยากได้แม่งไม่ทำให้สักข้อ เห็นไหมไอ้เรื่องที่มีประโยชน์กับพ่อมันแม่งทำหมดทุกอัน รัฐธรรมนูญอยู่ดีก็สิไปแก้ไขสิไปทำไล่เขาพี่น้องครับนี่มันเป็นจังซี่ผู้ว่าธนาคารชาติเล่าประเทศอีหยังก็สิไปคาไปแกงเล่าผู้น่ะว่างแผนไงส่งมาหลายไล่ละส่งพญเศรษฐามาส่งพญพิชัยฤทธพันธ์มาคุณอุ๊งอิงหอดมาดานะผู้ว่าแบงค์ชาติเองส่งพลกิติรัตน์นร่องมาเห็นไหมสิมาคาเล่านี่สิมายึดแบงค์ชาติไป เพราะอีหยังเพราะในแบงค์ชาติมันมีทองหลวงตาบัวอยู่สิบสามตันนั่นไงพี่น้องครับ มันมีทองลุงตู่หาไว้เก้าสิบตันนะพี่น้องครับ เห็นไหมครับเราในประเทศไทยในประเทศเล็กๆแค่นี้เนี่ยมีทองคำ มากเป็นอันดับสองของเอเชียแพ้แต่จีนพี่น้องครับนอกนั้นนะแพ้เขาหมดผู้อื่นนะทวีปเอเชียกว้างใหญ่ไพศาลอย่างนี้เข้าชนะแม้แต่ซาอุดีอาระเบีย นี่ครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นในพวกเพื่อไทยมันถึงไปวุ่นวายเนี่ยสู้ไม่ได้หาเสียงไว้คันสู้หาเสียงพฤษภาหกหกว่าคุณเศรษฐาบอกเลยถ้าพรรคเพื่อไทยชนะผมจะเข้าไปฆ่าผู้ว่าแบงค์ชาติโอ้ยขันมึงบอกคำนี้นะ ผีตัวไหนมันสิไปกาให้สูสูสิได้พ่อ ค่อยหาล้านคะแนนสิฮอดบ่จะบอกให้ จริงไหมแบบนี้ครับพี่น้องครับนี่คือที่มาที่ไปทั้งหมดครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขออนุญาต ขออนุญาตอธิบายให้พี่น้องไทยอีสานเขาเข้าใจครับว่าที่เขาต้องห้ามว่าบ่ให้ครอบงำนะย้อนจังซี่มันเป็นจังซี่อีหลี แล้วก็กรณีที่สองอะไหนๆก็เว้าแล้วขอต่อได้จังหน่อยพี่น้องครับก็คือกรณี กอกูดพี่น้องครับเรื่องกอกูดที่ต้องเว้ากันอีกนี่คือการครอบงำ ถ้าพรรคเพื่อไทยหาเสียงไว้พฤษภา นะครับ เมื่อพฤษภาหกหกถ้าเพื่อไทยจริงใจแล้วก็บอกเลยว่าถ้าเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลเมื่อไหร่เราจะเอากอกูดไปยกให้เขมรไปแบ่งปันกัน รับรองบ่มีไผบาตัวใดกาให้จันทบุรีตราดระยองแถวนั้นนี่อย่าหวังว่าสูสิได้สักคะแนน นะจะบอกให้แต่พวกมึงไม่เคยพูดเห็นไหมแต่พอได้มาเป็นใหญ่แล้ว เป็นยังไงครับ ท่านทักษิณลงมาจากชั้นสิบสี่คนแรกที่มาเยี่ยมก็คือสมเด็จฮุนเซน หืมคิดว่าเขามาเยี่ยมมายามญาติพี่น้องกันดีเขามาทวงกันเขามาทวงสัญญาที่พรรคเพื่อไทยเคยให้กับเขาไว้ สัญญานี้มีชื่อว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ พี่น้องครับ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ยมันมีขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เขาก็เลยเอิ้นว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ตัว M ตัว O ตัว U มันย่อมาจาก Memorize of Understanding นะครับบันทึกความจำร่วมกันบันทึกความเข้าใจร่วมกัน นะครับ เอ็ม โอ ยู เนี่ย ซี ซี ก็คือปีมัน เอ็ม โอ ยู มาถอเพื่อบันทึกร่วมกันว่าเฮาสิเอาจำซี่มันมีสภาพกลายเป็นกฎหมาย เอ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันเนี่ยนะครับมันก็เปรียบเทียบกับคนก็คือประมาณเหมือนมันกันไว้อย่างซี่แหละพี่น้องครับมีมันมีความมันมีความหมายในทางกฎหมายครับการเฮ็ด เอ็ม โอ ยู นะคือการมันไว้นะผู้ชายผู้หญิงมันกันไว้ต่อไปก็ต้องได้แต่งครับพี่น้องครับเป็นลักษณะคล้ายๆนี้ ปัญหาของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ก็คือครับ เกาะกูดนะมันเป็นของประเทศไทยพี่น้องครับนะครับจนเดี๋ยวนี้พี่น้องก็ไปเบื้องโลดครับที่เกาะกูดโรงเรียนก็ ชักธงชาติไทยครับเด็กทุกคนร้องเพลงชาติไทยคนเกาะกูดเว้าภาษาไทย เป็นคนไทย นะครับ แล้วเกาะกูดนะเป็นคนไทยมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วครับตั้งแต่ฝรั่งเศสมาล่าเมืองขึ้นพี่น้องครับฝรั่งเศสมาล่าเมืองขึ้นเนี่ยจะบอกให้พี่น้องผมจะบอกให้นะครับว่าประเทศไทยเนี่ยมันบ่ได้น้อยๆอย่างสี่เด้ประเทศไทยอีหลีเนี่ยมันบ่ได้น้อยอย่างสี่เด้ ประเทศไทยในสมัยรัตนโกสินทร์สมัยรัชกาลที่หนึ่งนะเหนือสุดของเรานะโน่นละสิบสองปันนา เชียงตุง เชียงตุงไทยใหญ่ทั้งหมดนะพี่น้องครับอยู่ทั้งบนแสนหวีนี่อยู่ อยู่ใต้สุดของจีนติดยูนนานน่ะคือประเทศไทยพี่น้องครับสปปลาวทั้งหมดน่ะคือประเทศเฮา เฮากับประเทศลาวน่ะเป็นไอ้น้องกันแท้ๆเว้าภาษาเดียวกันนะครับจริงๆแล้วมันควรจะอยู่ด้วยกันเราไม่น่าจะแยกจากเราออกไปเราเป็นคนไทยเดียวกันเห็นว่าพี่น้องครับ ซุ่มเฮานี่จะเป็นคนใต้คนอีสานคนภาคกลางภาคเหนือคันไปเที่ยวประเทศลาวเนี่ยเราไม่ต้องใช้ล่ามเราคุยกับพี่น้องฝั่งลาวได้เลย จะว่าภาคไหนเขาก็ว่ากับคนลาวได้เหมือนเพราะอย่างเพราะเรามันคือพวกเดียวกันกับประเทศลาวนะประเทศลาวนะอยู่กับเฮามาตลอด นะครับกัมพูชาทั้งหมดก็อยู่กับเราครับ แต่ว่าสมัยรัชกาลที่ห้านะพวกฝรั่งเศสมันมาล่าเมืองขึ้นพี่น้องครับ รัชกาลที่ห้านะเจ็บพระทัยที่สุดกินว่าได้นอนบ่หลับเจ็บใจที่สุดเขามาป้นเอาป้นเอาป้นเอาครับฝั่งซ้ายอังกฤษก็มายึดเอาพม่ายึดเอาอินเดีย ไทยใหญ่เหนือเชียงใหม่ขึ้นเชียงรายขึ้นไปทั้งเบิดตัดเอาไปให้พม่าครับพี่น้องครับเห็นบ่สปปลาวฝรั่งเศสเขามาก็ยึดเอากัมพูชาทั้งเบิดยึดเอาครับฝรั่งเศสก็เอาเรือมาล้อมไว้ บุกเข้าไปยึดเข้าไปยึดเข้าไป ในหลวงรัชกาลที่ห้าเนี่ยต้องเอาพระตะบองศรีโสพลอย่างต่างๆแลกไว้ รักษาผู้น่ะรักษาจังหวัดเลยจังหวัดเลยเนี่ยก็เกือบไม่ได้มาอยู่น้ำเฮาเลยได้ครับเกือบไปอยู่น้ำเขาอยู่ฝั่งลาวเลยเด้เห็นบ่ ตราดจันทบุรีแถวนั้นก็รักษาไว้ครับผลสุดท้ายเนี่ยหยุดสัญญากันไว้ที่เกาะกูด เกาะกูดนะมันมีหลักฐานชัดเจนมันแต่ไฟฝรั่งเศสแล้วฝรั่งเศสก็เขียนไว้ว่าอันนี้เป็นของประเทศไทยครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีทางเป็นอื่นไปได้มันไม่มีทางเป็นของกัมพูชาไปได้ แต่สมัยปีสี่สี่พี่น้องไปเช็คเอาว่าปีสี่สี่ผู้ใดเป็นนายกรัฐมนตรี นะ มันมาจากการเลือกตั้งไหมก็มาจากการเลือกตั้งจังสิโทษผู้ใดได้กระซุมเฮานี่คนไทยละกาให้ ตอนปีสี่สี่น่ะอยู่ดีบอกว่าดีนายกรัฐมนตรีเฮาก็บอกว่าเฮ้ย กัมพูชามันบอกว่าผมขอลากแผนที่ใหม่นะผมขอลากออกมาจากชายฝั่งกำปงโสมออกมาสองร้อยไมล์ทะเลครอบเอากอกูดพี่น้องครับ เห็นบอก เว้าไปเว้าหน้าตาเฉยเลยกัมพูชามันขีดเอาเลยครับเพราะว่ามันมีคนไปสืบรู้มันมีดาวเทียมบินผ่านมาปรากฏว่าเขารู้ว่าข้างๆก่อกูดแม่งบ่อแก๊สที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเจาะมาครับ บ่อแก๊สแห่งนี้มันใหญ่ที่สุดใช้ไปได้อีกห้าสิบปีพี่น้องครับบ่อนี่ใหญ่กว่าหมู่ นะครับปรากฏว่ากัมพูชามันก็หัวหมอมันก็ลากแผนที่ออกมาบอกว่าโอ้ยผมเอาแผนที่ใหม่เด้บ่เอาเด้ฝรั่งเศสมาบอกกอกูดเป็นของไทยเนี่ยผมต้องลากออกมาสองร้อยไมล์ทะเลจากเกาะกง คล่อมเอาไปครับ เห็นไหมครับ ปรากฏว่ามันมีผู้นำประเทศไหนครับถ้าประเทศเพื่อนบ้านจะมาลื้อเอาที่ดินเราเนี่ยมันผู้นำที่ดีควรทำยังไงครับผู้นำที่ดีควรตีปากมันควรสั่งกองทัพเรือยิงแม่งเลย มึงจะมาเอาที่ของกูยังไงมันของพวกกูตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าแต่ปรากฏว่าผู้นำของเราในปีสี่สี่บอกว่าท่านบุกเข้ามาเหรอ ท่านบุกเข้ามาในเขตผม ถ้างั้นเราก็หารกันคนละครึ่ง <laughs> ปรากฏว่านักการเมืองของเราไปจับมือกับเขาแล้วก็บอกว่าแบ่งกันคนละครึ่งทั้งที่มันเป็นที่ของเรา <laughs> มันเป็นแผ่นดินของเรากัมพูชาลากเอาคล่อมเอากอกูดไปด้วยเลยครับพี่น้องครับเห็นไหมครับ นายกรัฐมนตรีผู้นำของเราก็เลยให้ คุณนพดลปัทมะมั้งไปเซ็นสัญญาไปเจรจากลายเป็น เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ บอกว่าพื้นที่ตรงนี้เรียกว่าพื้นที่ทับซ้อนขันมีหยังไก่หารสองพี่น้องครับ ชิบหายมันควรจะเป็นของเรานะพวกเราจะสุขสบายแค่ไหนแม่งบอกแกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียแม่งเสือกได้หารสองเห็นไหมครับ ตั้งแต่นั้นจนเดี๋ยวนี้ก็เลยไม่มีการเจาะตรงนั้นครับเพราะประเทศไทย ทหารไทยเขาก็ไม่ยอมเสียให้ใครสักตารางนิ้วเหมือนกันกัมพูชาเข้ามาก็ เขาก็มาที่ <laughs> เดี๋ยวพี่จัดให้ เห็นไหมล่ะ ก็เลยกลายเป็นซะอย่างนี้พี่น้องครับนี่แหละคือที่มาที่ไปก็ต้องย้อนกลับถามนี่ เอฟ ซี เพื่อไทยร้อยเขามาด่าข้าพเจ้าเมื่อกี้นี่ผมก็ต้องบอกพี่อย่างนี้ครับพี่ครับว่า พรรคเพื่อไทยนะมาจากการเลือกตั้งไหมก็มาการเลือกตั้ง แต่พวกมึงน่ะ หาเสียงกับพวกกูไว้นะพวกมึงไม่ทำถ้าพวกมึงพูดกับพวกกูตรงๆว่าถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นใหญ่เราจะแบ่งที่ดินให้กับกัมพูชา ถามหน่อยเถอะว่ามันจะมีหมาตัวไหนกายพวกมึง นี่ไง ถ้าพรรคเพื่อไทยบอกว่าท่านทักษิณกลับมาจะพาพวกเราไปแบ่งกอกูดจะแบ่งพื้นที่ทับซ้อนบอกแบ่งบ่อแก๊สที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียให้กับทักษิณกับสมเด็จฮุนเซนกับกัมพูชา หมาที่ไหนจะกายพวกมึงนี่ไงไอไอโอเพื่อไทยไม่ต้องมาปลอมตัวด่าพี่น้องประชาชนอยู่นี่เขาก็มีสติปัญญาพวกกูไม่ได้โง่ พวกกูกาให้ เพราะพวกกูอุตส่าห์เชื่อใจอุตส่าห์ให้เกียรติว่าพวกมึงจะทำเรื่องดีๆกับประเทศไทย แต่พวกมึงน่ะตบัดสัตว์ เห็นไหมพวกมึงน่ะโกหกพวกมึงหาเสียงไว้กลับไม่ทำส่วนเรื่องระยำพวกนี้ที่ไม่ได้หาเสียงไว้แม่งทำกันใหญ่ขยันทำชิบหาย นี่ไงมันถึงทำให้เราโวยวายนี่ไงเขาถึงต้องออกกฎหมายว่าอย่าให้ใครมาครอบงำพรรคการเมืองพรรคเพื่อไทยมึงเลิกเป็นขี้ข้าใครได้แล้วอยู่ในนั้นมันมีไหมบักใดมีสติปัญญาสักตัวเลยสิ เจ้านายสั่งยังแกล้งแกล้งปานหมาแล่นตามดิเราเลี้ยงหมาอยู่บ้านจันทร์สองลาหลายตัวแล้ว เป็นหมาน้ำฝูงนั่นติ อะไรนะครับ
เสร็จแล้วยัง
เอาเอาเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว <laughs> นี่แหละครับพี่น้องครับต้องขออภัยหลายๆครับที่อธิบายมาฮอดพี่มันเป็นจังซี่อีหลีพี่น้องคนอีสานบ้านเฮากะ ใส่หัวใจเป็นถ้ำพิจารณาเอาโลดครับว่ามันเป็นจังไดเนาะที่เว้ามาทั้งหมดนี่นะครับก็เป็นจังซี่ล่ะนี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมต้องไม่ให้ใครครอบงำพรรคการเมือง ไม่งั้นมันก็จะเป็นอย่างนี้ไม่งั้นก็จะมีคนมาหลอกเราอีก สมัยหน้าก็จะมาหลอกกันใหม่พอเรากาให้มันก็ไปเฮ็ดแนวอื่นอีก นะครับมันก็สิชิบหายไปนานะพี่น้องครับนี่แหละเขาถึงต้องออกมารักษาประเทศชาติบ้านเมืองไว้ครับ